เฮ้ยโยสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมตอนนี้คือผมเฟิร์สออกซิเจนกันในเกม Minecraft Map ten way of ten way to escape the room a room นะครับผม a room ไปครับเรากด start ไปเลยนะครับผมเกิดการ noisy ชั่วคราวนะครับผม Welcome to ten way to escape a room อ่าก็กดไม่มีอะไรมากนะครับผมก็นี่ครับผมกดอันนี้คือเปิดคลิปมาโอเค มันก็จะมีให้อ่านนะครับผมอ่านกันได้ แต่ผมจะไม่แปลให้นะครับผมคลิปนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเครดิตนะครับผมเครดิตของคนสร้าง map นะครับผม อันนี้คือกฎกฎของเซิร์ฟไอ้กฎของ map นะครับผม ก็จะห้ามไอ้ให้ใช้ render สิบสี่เท่านั้นนะครับผมที่เหลือตั้งเอาเองตามอัตโนมัติเลย โอเค ไปตะลุยหนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับผม อืม โอเค เจอกล่องแล้วหนึ่งกล่อง เอ่อ เจอกล่องแล้วครับสองกล่อง มันให้ทำอะไรวะ มันให้มาอย่างนี้ ใช่ปะผมว่าน่าจะใช่ ใช่จริงด้วย ชัดเจนนะครับผม โอเค นี่ครับผม ได้ของชิ้นนี้มาแล้วระเบิดทิ้งซะ โอ้โห โอเค คิดว่ามันจะไม่ระเบิดซะแล้ว เราได้ขนแกะฟ้ามานะครับผม นี่ครับผมสิ่งที่มันให้หานะครับ ผมไปรู้มานะครับผมจากฝรั่งคนหนึ่งนะครับผม คือเขาให้หาเนี่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดผมไม่รู้นี่ก็คงคือผ่านมันไปแล้วอะแล้วผมก็จะผ่านจบแบบนี้ไม่ได้เพราะมันต้องมาตรงนี้นะครับผม put trophy สิบนะครับผม อันนี้คือใช้ trophy สิบนะครับ แล้วก็ diamond block วางนี้ โอเค มันมีทั้งหมดสิบด่านนะครับ parkour นะครับ ไป เอ้ยร่วง ผมว่ามันต้องผ่านได้ดิ ผ่านได้ใช่ไหม ได้ได้ ติดหัวด้วย ติดหัวด้วย เยี่ยมมากปึ๊บ เอาร่วงอีกเวรกรรม อ้าว เอ้ย มันต้องผ่านง่ายๆแล้วจังหวะเนี้ย อ้าว โดดไม่ขึ้น อือหือเมาส์ติด หันได้ไม่สุด ปุ๊บ โอเค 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 อืม โดดกลับมาได้ เยี่ยม ไปครับผม ได้มาสองอันแล้วนะครับ ต่อไปอันที่สาม flying นะครับผม แบบ flying นั่นเอง หรือบิน I believe I can fly โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องนะครับ ไม่เนียนไอ้หนู หนูน้อยไม่เนียนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างใหม่เพื่อที่จะบินใหม่นะครับ โอเค ขึ้นไปตรงๆเลยครับผมไม่มีอะไรกันแน่นอน ผมบอกเลยจังหวะนี้ไม่มีอะไรฉุดเราอยู่แน่นอนนะครับ ฉุด ฉุดรั้งฉันไว้ไม่ใช่ละ ได้มาสามอันแล้วครับผม วูดนะครับอันนี้น่าจะเป็นให้ตัดไม้นะครับใช่ปะ โอเคฮะตัดไม้ มันจัดให้มาเป็น survival mode ถ้าขนาดนี้ไม่ตัดไม้ก็ไม่รู้จะยังไงละ มาให้เรารีบตัดนะครับเพื่อที่จะได้รีบขึ้นข้างบนนะครับตรงนี้มีโต๊ะคราฟใช่ไหมปล่อยไปเราไม่คราฟ เปลือง ผมบอกเลยโคตรเปลือง เอ้ย ฉุดรั้งฉันไว้ในใจเธอก่อน นะ ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ หา กล่องมันอยู่ไหนวะด่านนี้ ฮัลโหลมีกล่องบ้างไหมจ๊ะ หนูจ๋ามีกล่องให้พี่บ้างไหมจ๊ะ อยู่แถวนี้ปะ อู้หูไม่มีครับ จ๊ะเอ๋เฮ้ย นี่ถ้าเกิดเราไม่กด เอฟ ห้า ดูนี่เราก็ไม่รู้นะครับ ไป ผ่านมาสี่ด่านแล้วครับผมเราเร่งเวลานะครับผมเวลามีจำกัดนะครับ เราจะผ่านด่านนี้ไปให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เอ่อตรงนี้ ใช่ด้วย เอ้า เอ้า เราต้องมานั่งหากล่องก่อนใช่ไหม ผมต้องมานั่งหากล่องก่อนครับ เยี่ยมไปเลยครับ พลาดแล้วครับ ผมพลาดด่านนี้เต็มๆครับ หรือว่ากล่องอยู่ข้างในนี้วะ เอ่อเช็คแป๊บนึงนะ จะเอ๋ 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 ไม่มีเลยอะ เอ้ยกล่องมันอยู่ไหนอะ ผมว่ามันน่าแอบอยู่แถวนี้แน่เลย มีป่ะมีป่ะมีป่ะ ไม่มีครับผมไม่เป็นไรครับเราออกเข้าใหม่ได้ มาครับเรากลับไปด่านห้าใหม่นะครับผมเพื่อที่จะเดินหา เอ่อกล่องก่อนนะครับผม แถวนี้ป่ะ โอ้มันต้องอยู่ใต้นี้แน่เลยเนี่ยตามเนี้ย จะเอ๋ จะเอ๋จะเอ๋ หวัดดี ไม่มีเลยเหรอ เฮ้ย ถ้าไม่อยู่ตามนี้แล้วจะอยู่ไหนอะ เปิดเปิดเปิดไม่มีครับผม หวัดดีกล่องจ๋า กล่องอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ยกล่องหายจริงนะเนี่ย เอ่อกล่อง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  กล่อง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  เฮ้ยกล่องหาย อ้าวกล่อง ไม่มีนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย กล่องด้านนี้อยู่ไหนวะ ผมไม่ทราบนะ กล่องด้านนี้อยู่ไหน ข้างนอกอ่ะ ไม่น่าจะใช่ หรือว่าใช่วะ เช็คแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นไง ว่าแล้ว เราจะเปิดยังไงวะเนี่ย ได้แล้วผม เราได้กล่องที่ห้ามาแล้ว โอ้ย เฟซนี่ก็เด้งจังเลย ปิดเรียบร้อยครับผม ปิดเฟซเรียบร้อย เอ่อ which pickaxe mine the fastest ถ้าเกิดเอาขุดเร็วที่สุดใช่ไหม ขุดเร็วที่สุดก็เป็นทองดิ ความรู้ทองมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วปะ ถ้าใครเคยเล่น Annihilation ใน Cosmo มาก่อนตอน ไอมาก่อนนะครับ ก็คงจะรู้กันนะครับ ว่าทองมันขุดไวมากนะครับ คือผมรู้ตั้งแต่ตอนไอผมรู้ไว้ตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่มี ไอ ดี แท้เลย <laughs> Cosmo นี่ผมเล่นตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มี ไอ ดี แท้ พอมี ไอ ดี แท้ปุ๊บ แล้วแบบทำช่องอย่างนี้ด้วยแบบเล่นไม่ได้เลย Which item can be used as fuel as for หนึ่งจุดสิบ มันต้องเป็นซุปปะโบ โอเค รู้เรื่อง Which block can be in the over in the over อะไรวะ Power pot อ่ะ ไม่ใช่ดิ Piston ดิ ใช่เลย What was level three เอ่อ level สามคืออะไร I believe I can fly ครับผม ความจำผมแม่นนะครับ อย่ามาหลอกกัน เอ้า ลืมอีกแล้ว เราต้องหากล่อง ผมลืมหากล่อง ผมว่ามันต้องอยู่ในห้องนี้แหละ น่า เนียนใช่ เนียนเชียวนะ ไปครับผม เราได้ใกล้ครบละ เจ็ดนะผม อิดมีมาริโอนะครับ โดดเป็นมาริโอหยองแยงหยองแยงเลย ปึ๊บ จึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ้าวแล้ว แบบนี้กล่องมันจะอยู่ไหนวะเนี่ย เออว่ะ กล่องมันจะอยู่ตรงไหนวะ บนนั้นเหรอ ใช่ปะ ไม่มีนี่ว่ะ ไปฮะ เราวิ่งยาวๆนะครับ คือถามว่ามาริโอตรงไหนแบบนี้ ก็ตรงที่ว่ามันมีเห็ดนี่แหละครับ เอ้ย ตรงนั้นมี back to start นี่ว่ะ โอ้ย กล่องมันอยู่ไหนวะ สุดทางมั้ง อ่าแน่แน่แน่ หันไปจ้าเอ๋พอดีเลย ก็ว่าทำไมมันมีทางลงแปลกๆวะ คือเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่มีทางลงก็โดดถึงนะครับ จ้าเอ๋ หวัดดี โอ้ยเจ็บ เติร์ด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  วิ่งไปยาวๆครับผม อ่ะล่วง ยาวยาวเกินไปละบางทีมันก็วิ่งกันยาวเกินไปละ ปุ๊บวิ่งใหม่นะครับผมไม่เป็นไรนะครับเราทนได้ทนได้ หัวโขกหัวโขกสักที ไปวิ่งกันยาวๆไปเจ้า เอาจริงมันขึ้นทางลัดก็ได้นะขึ้นทางบนอะเป็นทางลัด โอเค เอ้ยง่วงเออ เอ้ยง่วง อืมลงนี้เขาหน่อยเขาอุตส่าห์มีทางให้ จุ๊บปุ๊บปุ๊บ ง่วงก็ง่วงหิวก็หิวนะครับตอนนี้ ปุ๊บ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  เอื้อ ไปเอาวิ่งกันยาวๆไปเอาจุ๊บปุ๊บอ่าผ่านตรงนี้ต้องโดดให้ทันเออเรียบร้อยนะครับผม ครบเจ็ดป่ะเจ็ดเยี่ยม ต่อไปนะครับผมเป็น แบบที่แปดนะครับผม Redstone ทำไงวะ Hint Reset Room นะครับผมมี Reset Room ด้วยมี Hint ด้วย Answer ว่ะ ไปเราจัด Answer ไปเลยเรารีบ โอเคฮะคือเขาบอกว่า เอ่อถ้านับจากซ้ายมือตอนนี้นะครับผมก็คืออันนี้หนึ่ง อันนี้สอง ต่อไปเป็นสามกับสี่นะครับโอเค หนึ่งสองหนึ่งสาม ให้แล้วก็ให้เหลือใน dropper แค่หนึ่งอัน แล้วประตูจะเปิดโอเค หนึ่ง สองหนึ่ง มียี่สิบสี่ก็เหลือหนึ่งอันก็ยี่สิบสามครั้ง กดไปยาวๆครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยประตูเปิด เรารีบนะครับผม ต้องมานั่งหากล่องอีก ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยกล่องอยู่ตรงนี้ ใช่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  ปุ๊บ อ้าวทำไมไม่ติดวะ เอ้ย ถ้าถามว่าผมรู้ได้ไงผมเคยเล่นมาแล้วไง ผมเล่นแบบนี้มาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมแล้วอัดพลาดไปนะครับผมลืมเก็บของ ลืมเก็บไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้พวกเพชรเนี่ย เออทำให้แบบ อ่ะ อาชีพใหม่ก็ได้วะ มันเป็นการที่ผมต้องยอมนะครับ เพราะถ้าเกิดผมไม่ยอมนะครับก็ ทุกอย่างมันก็จะ เล่นไม่ผ่านสักทีนะครับผม โอเคได้แปดอันแล้วต่อไปด่านที่เก้านะครับผมลาวารันนะครับ ยึดเคลาวา อันนี้เราต้องกดชิปยาวๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับผมไปโหลดกันได้ โหลดเล่นกันได้นะ ตาย ต่อให้เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ไม่สามารถ จะรอดชีวิตจากตรงนี้ได้นะครับแม่งวิ่งไวจริง speed เท่าไหร่วะ speed infinity เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย infinity เนี่ย อุ้ยโดนลงอีกแล้วอือฟูน เดี๋ยวนะ ผมได้ข่าวว่ามันต้องมีแถวนี้ แอะ หากล่องไม่เจอตรงโน้นครับก็ต้องกลับมาตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเพชรเราต้องเอามาทำครับ เก้าอันเนี้ยเก้าเพชรเก้าเม็ดที่ผมมีอยู่ในตัวเนี่ยเราต้องเอาไปคราฟนะครับ แต่เรายังไม่คราฟนะเราไม่ต้องรีบนะครับ ชิวๆไป ไปด่านที่สิบมินิเกมนะครับ โอเค อะไรวะเนี่ย Try to find an iron block นะครับเราเก็บไปก่อนในตัว เจ็ด แปด เก้าโอเค อันน่ะอ่าแสงสว่างมาเชียวเลย เอ้ยอันนี้มืดไว้ แต่มีว่ะ ใช้ได้ เราจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้นะครับแต่เราจะเล่นไปนะครับ เพื่อที่จะให้ผ่านให้ครบ โบลิ่ง อันนี้ โอเคเข้าใจละ สอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งอ่ะ ใช่ป่าวะเอ้ยหนึ่งสองสาม ผ่านเปล่า ผ่านดิ ต้องผ่านแล้ว จังหวะเนี้ย หนึ่งสองสามโยนไปให้ครบเลย หนึ่งสองสามช่วยๆนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่ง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 โอเคผ่านละ เยี่ยม โอเคได้บล็อกมา shooting เลย เราสายยิงธนูอยู่แล้วครับผม โดนไปดีนัดหนึ่ง โดนไปสองนัด เอ้ยไม่โดนว่ะ สามนัดยิงแม่นไหมล่ะครับ โอ้ยไม่แม่นละไม่น่าโม้เลย โอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดน เอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดน เอ้ยโดนแล้ว วู้ฮู้วุบโอ้ยนัดเดียวโดนเลยว่ะไกลๆเนี่ย โคตรแม่นระยะไกลคนอะไรวะ อืมไม่โดน สูงกว่านี้หน่อย สูงกว่านี้หน่อย ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ลงหน่อยลงหน่อย ซ้ายซ้ายซ้าย สูงสูงสูง ซ้าย สูง ซ้าย ไปขวาดิ โอ้ย โอ้ย แม่งยิงยากยิ่งหายเลย เอ๊ะมันมีเวลาด้วยนี่หว่าชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้วครับเราต้องยิงตรงไกลๆให้โดนนะครับ เพื่อที่จะยิงใกล้ๆ จะโดนให้กูไหมเนี่ย เฮ้ยยู โดนให้หน่อย เออกว่าจะโดน แล้วก็ต้องมาเสียเวลาใกล้ๆอีกใช่ไหมเนี่ย เออโดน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  สูงกว่านี้หน่อยนึง เนี่ยผมต้องมาเสียเวลาใกล้ๆเอ้ยโดนหมดว่ะยัดเข้โคตรโหด Ender Pearl นะครับผม ไปครับเราถนัดสายนี้อยู่แล้วครับผม Ender Pearl นะ โอเคหาห้อง ปุ๊บเข้าได้ป่าวะเนี่ย ไม่ได้ ตรงนี้ยืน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 ตรงนี้ ฟุ๊บอ่ายังไงล่ะ หาช่องว่างครับผม อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเฮ้ยอันนี้ง่าย อันนี้ง่ายโอ๊ยโอ๊ยติดติดโอ๊ยติดโอ๊ยโอ๊ยตายตาย what the fuck นี่ขนาดง่ายโอ้โห นั่นไงว่าแล้ว โอ้ยนี่ขนาดง่ายนะเนี่ย ง่ายยังขนาดเนี้ย แล้วนี่ถ้าเกิดยากไม่ขนาดไม่โคตรมหาการการเล่นเลยแล้วเนี่ย เป็นไงล่ะผ่านเลย นะระดับเทพ บ่นมากไงบ่นมาก Time Race นะครับผมแข่งทำเวลานะครับ วิ่งครับผมวิ่งวิ่งปากกัววิ่ง วิ่งอันนี้สายวิ่ง redstone มาแล้ว redstone มา วิ่ง วิ่งกระโดดกระโดดกระโดดทันไว้ทันไว้ไม่ทันครับผมโอ้โหแข่งทำเวลาเชื่อแล้วทำเวลาจริงๆ โอ้โหเมื่อกี้ไม่น่าพลาดไปจังหวะหนึ่งเลยนะครับผม ทำให้ทุกอย่างพลาดไปหมดนะครับ เนี่ยผมพลาดจังหวะเดินเดินเลยตรงนี้ไปนะครับทำให้กระโดดไม่ได้นะครับ ฟุ๊บอ่ามาถึงพอดีเลยเยี่ยมไปเลยเป็นไงล่ะโหคนเทพเทพก็เงี้ยต้องเข้าใจ Press button นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากดให้ทั่วเลย กดให้รอบครับ กดให้รอบ ไม่ใช่ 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 เอ้ย ได้ไม่รอบมา ไม่ใช่ โอ้ ได้สีเหลืองมา ใช่ปะ ไม่ใช่ ใช่ดิ ใช่ได้แล้ว เฮ้ย โดนสักทีดิวะ ไม่โดนเว้ย คือมันให้หาปุ่มไม้นะครับผม แบบไอ้รอบนี้ ถ้าเกิดผมหาไม่ได้ใช่ปะ ผมก็ต้อง กลับสปาวอย่างเดียว เพราะว่า fishing rod จะพัง ผมต้องกลับไปเล่นใหม่เอาง่ายๆ เอ้ย มันหายากจังวะ เอ้ย fishing rod เอ้ย ปุ่มไม้พูดผิด ไปฮะ เรากดใหม่ฮะ กดใหม่ กดไปรัวๆนะครับผม กดไปรัวๆ กดไปรัวๆครับผม กดไปรัวๆครับผม มันต้องตกมาสักอันนะครับ ไม่ใช่ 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 ตรงเนี้ย ใกล้ๆ เอาพัง ชิบหายแล้วไง ทำไงล่ะเนี่ย กลับไม่ได้ด้วย แล้วผมจะทำไงวะเนี่ย พังอย่างเงี้ย เอ้า ถามจริง พังแล้วทำไงเนี่ย ฮะ ทุบออกได้ปะ ทุบไม่ได้ด้วย ขอ game mode นะครับผม ขออนุญาต game mode หน้าคลิปเลย fishing rod ครับผม fishing rod อยู่ไหน นี่ เอามาสามอันเลย เอาดิ game mode ศูนย์ด้วย เออ คืนเขา คืนเขา เอ้ย adventure ดิ game mode สาม เอ้ย game mode สอง เออ เป็นไงล่ะ เราเด็กดีนะครับผม เราไม่ game mode บินเข้าไปเอาอะไรหรอก แหม จังหวะนี้เราต้องหาอย่างเดียว เราต้องหาทีละนิด เราไม่รีบ เราใส่ชิล เอ้ย มันหายากมากเลยนะเนี่ย กดใหม่ฮะ กดใหม่ ไม่รู้ว่ามัน drop มันหรือเปล่านะ ได้แต่ทองว่ะ ได้แต่ทอง ได้แต่ lapis ได้แต่ทอง ได้แต่ lapis ได้สีแดง มันมีหลายสีเหรอวะ เอ้ย อืม ไม่ใช่ หรือว่าใช่วะ ไม่น่าใช่ สิบเอ็ด สิบห้า หนึ่ง เจ็ด ยี่สิบหก นะครับผมจำไว้ บางทีแบบ นี่ไง เข้ามาพอดีเลย เยี่ยมมาก โห fishing rod พังไปอันหนึ่งนะ ทำให้เราต้อง game mode กันเลยทีเดียว มันเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินไปวะ โอ้ย แล้วมันจะให้ครับยังไง อ๋อ นี่โต๊ะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ได้ diamond block ครับ แล้วก็เอาอันที่สิบไว้ตรงนี้ อ่า อ่า โอ้โห เป็นไงล่ะ bonus dropper อืม เยี่ยม ล่วงครับผม ได้เวลาที่เราจะไปล่วงกันแล้วครับ ไปแล้วเรามายืนฝั่งนี้ ฟุบ คือเราต้องล่วงฝั่งนี้แล้วเราก็ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเค เยี่ยม เยี่ยมอยู่ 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 เยี่ยม เยี่ยม โห ไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ dropper ครับผม เราต้องเข้าใจ เราจะไม่ซูมนะครับผม เพราะว่าน้องไอแคนได้มา อ่า ดูคลิปเรานะครับผมที่เล่น dropper นะครับ แล้วมาบอกว่าพี่ dropper เขาไม่ซูมกัน โอเคครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมซูมไปตอนเล่น dropper นะครับ โอเค รอบนี้เราจะไม่ซูมแล้วนะครับผม เราจะเล่นฝีมือจริงๆ เล่นฝีมือจริงๆคงจะลำบากนะครับ เออแต่ผมก็ต้องหยุด mod ซูมด้วยนะเป็นธรรมดานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะแข่ง ยู เอส ซี แล้ว ยู เอส ซี ผมแข่งเดือนมีนานะครับ น้องๆก็ ฝากฝากมาเชียร์กันด้วยนะครับผม fan art ก็ส่งกันมาได้เรื่อยๆนะครับผม เอ่อ ตอนนี้เดี๋ยวผม ไอ้ตอนนี้ผมได้ทำเพจมาแล้วนะ ผมได้สร้างเพจของผมมาแล้วนะครับผม ส่วนสำหรับกลุ่มพูดคุยก็พูดคุยในกลุ่มของ วี วี เอฟ Web คุงได้เลยนะครับผม ก็จะมีผมมีพี่ป้องอยู่นะครับ แต่ว่าก็คือ ก็คือแค่มาอยู่กันเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรหรอกครับ <laughs> คือก็แค่อยู่กันเฉยๆครับ มันไม่มีอะไรจริงๆครับผม ก็คือโพสต์ก็ไม่ได้โพสต์นะครับ เข้าไปอ่านก็ไม่ได้อ่านนะ เวลามีใครมาคอมเมนต์ เอ้ย เวลามีใครมาโพสต์ก็จะเด้งเข้าแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าคือก็ไม่ได้สนใจนะครับ <laughs> จนตอนนี้ก็ปลดแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ ผมว่ามันมันเด้งทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับอย่างนั้น เอ้า ไม่ผ่าน โอเค กลุ่มพูดคุยก็คุยกันในกลุ่มได้นะครับ ก็อ่าอาจจะมีแบบพวกพี่ป้องไปอ่านนะ เพราะว่าพี่ป้องเขาก็ เอ่อเวลามีอะไรเขาก็ถามผมอยู่นะครับว่าเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเออสามพี่พี่สามารถเข้าไป เอ่อไปโพสต์ลงในกลุ่มกลุ่มของเว็บได้ไหม เอ่อพี่จะ ถามไอถามเด็กๆว่าอยากทำแอนิเมชันได้อย่างพวกพี่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ พี่ป้องเขาจะสอนนะครับ ก็ต้อง ฝากด้วยนะครับผมฝากเอ่อช่องของพี่ป้องนักกี้พีด้วยนะครับผมผมแต่ผมบอกไว้เลยนะ ผมไม่ทิ้ง เอ่อ description มาให้แน่นอนพี่ป้อง ผมไม่ทิ้งแน่นอน ผมไม่ทิ้งลิงก์พี่ไว้ให้แน่นอน ผมไม่มีทาง พี่ไม่ได้เล่นกับผม ผมจะไม่ทิ้ง โอ้ย ไม่ผ่านอีกแล้ว ก็ ถ้าเกิดพี่ป้องมาเล่นกับผม ผมก็อาจจะทิ้งให้นะครับ ทิ้งไม่ได้อ่านดิ ทิ้งแน่นอน ผมทิ้งให้คนที่มาเล่นด้วยนะครับ ยกเว้นน้องๆนะครับ น้องๆ น้องๆบางคนก็จะไม่ทิ้งนะครับ อย่างไอ้ New X Point นี่ไม่ทิ้งนะครับ ผมยิงนะครับ ผมไม่ทิ้งให้ แล้วทำไมผมไม่ผ่านนาทีวะเนี่ย บ่นมากเกินไปละ มาจริงจังแล้วหน่อย จริงจังเกมมิ่งครับผม ฟุบโหลดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างหน้า ข้างหน้า นั่นไงจริงจังไง เป็นไงล่ะ จริงจังไง จริงจังแต่ไม่จริงใจไง อ่ะ ไม่ตายด้วยไง เอาแล้วไง เกียร์แล้วไง นั่นไง เอาแล้วไง เริ่มเกียร์แล้วไง ชิดขอบสนามครับ ขอบสนาม หามาเล่า ขอเสนอ ตอน โดรายากิของฉัน ไม่ใช่ละ นั่นโดเรมอน ไม่ใช่ขอบสนาม มันจะทำยังไงให้ผ่านวะ เดี๋ยวผมขอ คิดวิเคราะห์แยกแยะแบบ ถ้าเราลงตรงนี้นะครับ อ้าว ไม่ถึง ไม่ได้ใช่ไหม อู้หูว้าว ไปฮะ เราลงตรงนี้ก็ได้ครับ ผมว่ามันต้องมีทางลงให้แน่นอน ชัวร์ อย่างนี้ มันมีมาอย่างนี้ มันต้องเป็นทางลงไปให้ทีละนิดทีละนิดแน่นอนครับ รับประกัน ล้านเปอร์เซ็นต์ ไม่มีว่ะ ชิบหายแล้วไง ขอซูมนะครับ ไม่ซูมไม่ไหวจริงๆ โอ้โห ว้าว ไม่ถึงอีกแล้ว คือเราต้องลงทางเดียวไว้ทางหน้าถูกปะ ไป เราลงทางหน้าได้ ไปครับผม ไม่ถึงอีก คือผมต้องเริ่มประชิดตัว ประชิดกับบล็อกนั้น ตอน ตอนใกล้ถึง โอเค ขอซูมนิดหน่อยนะครับ เออ ผ่านสักที เย็ดเข้ กว่าจะผ่านได้ นี่โบนัสใช่ไหม ไม่มีกล่องให้เก็บใช่ไหม เยี่ยมไปเลย รู้สึกดีใจ Thanks for playing ten ways to escape a room แหม escape a room ของคุณนี่ล่อไปเยอะเลยนะเนี่ย ไอเทม เย็ดเค มีไอเทม drop แล้วมาตอนนี้มันมาเห็นไหมเห็นไอเทมวะ มิวสิก เย็ดเค เพลงเพราะ ไปครับผมเราเก็บไป เอ้ยมีน้องแอปเปิลด้วยแหละ กินแม่งเลย ครีเอทีฟบวก ที เอ็น ที เย็ดเค ฟา เยส ไฟเวอร์โคลส เยสเค มีปิดด้วยว่ะ ไปครับผม ครีเอทีฟบวก ที เอ็น ที นะครับ ระเบิดครับงานนี้ ไม่เอาดีกว่า เราเก็บ map ไว้ดีกว่า เราเด็กดีนะครับผมไป เราปล่อยมันไปนะครับ เราครีเอทีฟมองจากรอบๆดีกว่า นี่ครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ ผมครีเอทีฟแล้ว โอ้ เป็น map ที่ใหญ่น่าดู โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปเป็นเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรละไม่มีอะไรมากมายแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ขอลาไปเป็นเท่านี้จริงๆนะครับ ไว้เจอกันใน map หน้านะครับผมเดี๋ยวจะมี map มาเรื่อยๆนะครับทุกอาทิตย์นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ทุกอาทิตย์ดิ เกือบทุกวัน เพราะว่าช่วงนี้ผม ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะครับผม คลิปซีรีส์ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับ ดูก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าดูก่อนเดไม่มีมันดูอยู่ที่ว่าจะได้อัดหรือเปล่าแค่นั้นแหละ นี่นะครับขนาดเราบอกว่าเราจะไม่ระเบิดแบบเขานะครับผมเป็นไงล่ะครับ นี่คือการไม่ระเบิดแบบนะ โอ้โหกระตก โอ้โห redstone เยอะบวก ที เอ็น ที ไงเป็นไงล่ะ บุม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 โอเคฮะบ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่ map หน้านะครับผมคลิปหน้าด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้ขอลาไปวันนี้เท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบอกเป็นครั้งที่สองแล้ว แล้วก็ใครที่กดแล้วไม่ต้องกดอีกนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ